สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แวะมาทักทายวันนี้นามีของจะมารีวิวค่ะเพื่อนๆสำหรับบำรุงผิวดูแลผิวค่ะเพื่อนๆเนาะช่วงนี้นาก็จะเน้นดูแลผิวพรรณนิดหนึ่งให้สวยงามและดูสดใสดูไม่แก่ไวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเพื่อนนาซื้อมาจากร้าน Normal ค่ะเพื่อนๆร้านนี้ก็จะขายของถูกด้วยนะคะเพื่อนๆมีหลายอย่างที่ว่าราคาโอเคไม่แพงมากอะไรเงี้ยก็มีของใช้เยอะแยะมากมาย ดูแลผิวของใช้ต่างๆนานาค่ะเพื่อนไปดูได้นะคะ อันนี้เป็นใน ทิชชู่เช็ดเมคอัพออกนะคะเพื่อนๆนะต้องเช็ดนะคะเพื่อนบางทีนะต้องเช็ดเมคอัพออกแล้วล้างหน้าล้างหน้าเสร็จแล้วก็เช็ดเมคอัพอีกค่ะเพื่อนเพราะมันจะทำให้ไม่ มันต้องเช็ดออกอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆบางทีเราล้างหน้าก็ไม่สะอาดดีนะคะเพื่อนๆเราต้องเช็ดอีกรอบให้หน้ามันสะอาดเกลี้ยงเกลาหน้าจะไม่เกิดสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆอันนี้10กว่าโคนเองราคาถูกมากก็อยู่ที่ประมาณอะไร30กว่าบาท <laughs> ร้านนี้ขายถูก อันนี้เป็นที่มาร์กหน้านะคะเพื่อนๆ green tea scrub นะคะเพื่อนเป็นที่สครับหน้านะคะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่านาต้องสครับหน้าบ่อยๆนะคะเพื่อนสครับหน้าแล้วหน้าก็จะดูสดใสดูสุขภาพดีนะคะเพื่อนๆผิวพรรณดู มีออร่า อันนี้ก็ ราคาประมาณ ไม่150กว่าบาท ซื้อเป็นหลอดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนาะ ประมาณ40โคน นี่ อันนี้เป็นที่ shower scrub นะคะเพื่อนๆเป็นที่ขัดสครับตัวค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็เป็นกลิ่นวานิลากับราสเบอร์รี่อะไรเนี่ย ไอ อะไรเนี่ยเพื่อนอ่านดูดิ มันหลายอย่างราสเบอร์รี่กับวานิลานะคะเพื่อนๆผสมอะไรด้วยเนี่ย นั่นแหละก็ไว้สครับตัวนะคะเพื่อนนะเพิ่งซื้อมาลองเนาะเดี๋ยวสครับแล้วผิวนิ่มผิวสวยยังไงเดี๋ยวจะมาบอกนะจ๊ะอันนี้หลอดละ36โคนอยู่ที่ประมาณเกือบ150กว่าบาทนะคะเพื่อนๆถ้านาเป็นคนสครับผิวเกือบทุกวันเลยนะคะเพื่อนเพราะว่าสครับผิวแล้วผิวจะนิ่มนุ่มแบบ ลื่นไม่แข็งกระด้างนะคะเพื่อนผิวจะน่าสัมผัสใครจับก็เคลิ้ม เคลิ้ม นี่ ร้านนี้ก็ไม่ค่อยแพงมากนาหาหลายร้านมากเลยค่ะเพื่อนบางร้านมันหายากค่ะเพื่อนนาก็เลยซื้อมาเยอะเนี่ยมีอีกอันหนึ่งด้วย นี่ อันนี้ก็เป็น body scrub นะคะเพื่อนสครับตัวเนาะเป็นโอโลเวราเนี่ย อย่างนี้ไอเขาเรียกว่าอะไรอะว่านหางจระเข้นะ เนี่ย ก็นาเป็นคนไม่แพ้ง่ายค่ะเพื่อนนาใช้อันไหนก็ได้ค่ะเพื่อนเนี่ย เป็นเนื้อครีมสีขาว เนาะสครับผิวค่ะดูแลผิวพรรณให้ดีสุขภาพดีนะคะเพื่อนจะไม่แก่ไวดูสวย ดูสดใสนะคะเพื่อนดูผิวนะ ผิวสวยเย้ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆแวะมาทักทายแค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปรับลูกชายแล้ว รับบ่ายสอง บ่ายสองครึ่งวันนี้เนาะไปเดินเล่นในเมืองแต่ละแต่มาก็เลย มารับ ลูกชาย เนาะไปรับเร็วปกติรับ4 โมงเกือบ5 โมงนู่นนะคะเพื่อนวันนี้วันหยุดเนาะบ๊ายบาย